ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการเนี่ยครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับก็มีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับซึ่งศาลเนี่ยท่านเคยตัดสินเอาไว้นะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังวันนี้ครับเป็นเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ยนะครับรถชนกันนะครับข้อเท็จจริงในคดีนี้เป็นแบบนี้นะครับในวันที่เกิดเหตุนะครับมีรถยนต์บรรทุกนะครับเขาเนี่ยได้บรรทุกไม้กระดานนะครับเขาเนี่ยจอดรถเนี่ยเพื่อที่จะเลี้ยวกลับรถนะครับบังเอิญว่าไม้กระดานเนี่ยนะครับล้ำออกมานอกตัวรถเนี่ยนะครับประมาณเมตรกว่าเลยนะครับไม่ได้มีผ้าสีแดงนะครับหรือว่ามีสัญญาณไฟที่ให้สัญญาณกับคนที่ใช้รถใช้ถนนนะครับเพื่อที่ให้เขาเห็นได้ในวันเกิดเหตุนะครับคู่กรณีนะครับเขาก็ขับรถเนี่ยมาด้วยความเร็วนะครับพอขับรถมาเนี่ยไม่ทันได้ใช้ความระมัดระวังนะครับและในขณะที่เกิดเหตุนะครับเป็นเวลาประมาณ สิบแปดจุดสามศูนย์ น.ครับใกล้จะพลบค่ำแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ได้มืดสนิทนะครับเป็นเหตุให้นะครับรถที่ตามหลังมาเนี่ยได้ไปชนนะครับชนกับไม้กระดานนะครับเป็นเหตุให้รถคันที่ตามหลังมาเนี่ยนะครับได้รับความเสียหายคดีเนี่ยครับรถยนต์นะครับซึ่งขับรถมาชนไม้กระดานเนี่ยนะครับเขาเนี่ยก็ได้มายื่นฟ้องนะครับฟ้องเนี่ยคนขับเนี่ยเป็นจำเลยด้วยแล้วก็ฟ้องเนี่ยหุ้นส่วนผู้จัดการเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเจ้าของรถเนี่ยนะครับให้มาร่วมรับผิดด้วยถ้าข้อเท็จจริงนะครับออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าศาลเนี่ยท่านจะให้ความเป็นธรรมเนี่ยกับทั้งสองฝ่ายเนี่ยอย่างไรแต่ก่อนอื่นนะครับที่เราเนี่ยจะเข้าไปดูข้อเท็จจริงในคดีนี้นะครับทนายอ้อเนี่ยก็อยากนำเรียนเนี่ยให้เข้ามาดูหลักกฎหมายก่อนเลยนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา สี่ร้อยยี่สิบ นะครับเขาวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดีแก่ร่างกายก็ดีอนามัยก็ดีเสรีภาพก็ดีทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดีท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้นคดีเนี่ยครับศาลฎีกานะครับท่านหยิบยกประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา สี่ร้อยสี่สิบสอง ขึ้นมาปรับด้วยนะครับถ้าความเสียหายได้เกิดขึ้นเพราะความผิดอย่างหนึ่งอย่างใดของผู้ต้องเสียหายประกอบด้วยไซท่านให้นำบทบัญญัติแห่งมาตรา สองร้อยยี่สิบสาม เนี่ยมาใช้บังคับโดยอนุโลมคดีเนี่ยครับมาตรา สองร้อยยี่สิบสาม เนี่ยของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยซึ่งศาลเนี่ยท่านหยิบยกมาด้วยนะครับมาปรับใช้กับในคดีนี้เลยเขาวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับ วรรคแรกนะครับถ้าฝ่ายผู้เสียหายเนี่ยได้มีส่วนทำความผิดอย่างใดอย่างหนึ่งก่อให้เกิดความเสียหายด้วยไซท่านว่านี่อันจะต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ฝ่ายผู้เสียหายมากน้อยเพียงใดนั้นต้องอาศัยพฤติการเป็นประมาณนะครับข้อสำคัญก็คือว่าความเสียหายนั้นเนี่ยได้เกิดขึ้นเพราะฝ่ายไหนเนี่ยเป็นผู้ก่อยิ่งหย่อนกว่ากันเพียงใดไฮไลท์นะครับอยู่ในมาตราสองร้อยยี่สิบสามวรรคแรกเลยนะครับคดีเนี่ยครับศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยตัดสินเอาไว้นะครับเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามเลยนะครับคดีนี้เป็นแบบนี้นะครับขณะจำเลยเนี่ยขับรถยนต์บรรทุกไม้กระดานนะครับซึ่งมีไม้กระดานบางส่วนยื่นพ้นท้ายรถออกมาเนี่ยหนึ่งเมตรเศษนะครับจอดรถเนี่ยรอเลี้ยวอยู่ตรงเกาะกลางถนนนะครับโจทก์เนี่ยขับรถชนไม้กระดานที่ยื่นออกมาในเวลาที่ท้องฟ้าเนี่ยนะครับกำลังสลัวพระอาทิตย์เนี่ยใกล้ตกดินแต่ยังไม่มืดนะครับและไม้กระดานเนี่ยที่ยื่นออกมาเนี่ยมีจำนวนมากนะครับย่อมมองเห็นได้ชัดเจนในระยะไกลนะครับหากโจทก์เนี่ยระมัดระวังตามสมควรย่อมสังเกตเห็นและหลบหลีกไม่ให้ชนไม้กระดานได้การเกิดเหตุชนกันเนี่ยเป็นเพราะโจทก์นะครับขับรถโดยประมาทปราศจากความระมัดระวังนะครับแม้นจำเลยเนี่ยมิได้ติดสัญญาณไฟหรือผ้าสีแดงไว้ที่ปลายไม้กระดานนะครับโจทก์เนี่ยก็เป็นฝ่ายประมาทมากกว่าจำเลยนะครับโจทก์เนี่ยจึงไม่มีสิทธิ์เรียกค่าเสียหายนะครับโอ้โจหัวมาแบบนี้เลยนะครับคดีนี้ครับโจทก์เนี่ยเขามายื่นฟ้องคดีต่อศาลว่าแบบนี้นะครับเมื่อวันที่สามเมษายนครับสองพันห้าร้อยยี่สิบหกนะครับจำเลยที่สองนะครับซึ่งเป็นน้องชายของจำเลยที่หนึ่งได้ขับรถยนต์บรรทุกนะครับคันหมายเลขทะเบียน แปดสาม เจ็ดสี่สองสาม กรุงเทพมหานครนะครับของจำเลยที่หนึ่งบรรทุกไม้กระดานเนี่ยไปในกิจการของจำเลยทั้งสองด้วยความประมาทนะครับกล่าวคือมีไม้กระดานเนี่ยที่บรรทุกมาบางส่วนเนี่ยยื่นออกนอกท้ายรถประมาณสองเมตรเศษนะครับโดยไม่ได้ติดสัญญาณไฟหรือผ้าสีแดงนะครับที่ปลายไม้กระดานที่ยื่นล้ำออกมานั้นเป็นเหตุให้รถยนต์ทะเบียนหมายเลขแปดกไก่หกห้าหนึ่งแปดกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งโจทก์เนี่ยขับมาในช่องทางดังกล่าวเนี่ยไปชนกระแทกไม้กระดานที่ยื่นล้ำออกมานะครับอย่างแรงได้รับความเสียหายรวมเป็นค่าเสียหายทั้งสิ้นนะครับ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบห้า บาท ขอให้ศาลนะครับพิพากษาบังคับให้จำเลยทั้งสองเนี่ยร่วมกันชำระค่าเสียหายดังกล่าวแก่โจทก์พร้อมดอกเบี้ยนะครับในอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีนับตั้งแต่วันฟ้องเป็นต้นไปนะครับ คดีเนี่ยครับโจทก์เนี่ยเขามาบรรยายฟ้องเลยนะครับเขาเนี่ยมายื่นฟ้องนะครับฟ้องจำเลยที่หนึ่งนะครับและก็จำเลยที่สองนะครับจำเลยที่หนึ่งเนี่ยนะครับเป็นน้องชายของเจ้าของรถเนี่ยนะครับซึ่งประกอบกิจการร่วมกันนะครับบรรทุกไม้กระดานเนี่ยนะครับตัวจำเลยเนี่ยไม่ได้มีการป้องกันนะครับโดยการที่ไม่ได้ติดผ้าแดงนะครับไว้ที่ปลายไม้กระดานสุดหรือว่าไม่ได้ติดไฟสัญญาณสีแดงนะครับตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ยนะครับเป็นเหตุให้โจทก์นะครับซึ่งขับรถมาเนี่ยเฉี่ยวชนนะครับรถโจทก์เนี่ยได้รับความเสียหายคดีเนี่ยครับโจทก์เนี่ยเขายื่นฟ้องมาในลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับจำเลยเนี่ยจะมายื่นคำให้การว่าอย่างไรคดีเนี่ยครับจำเลยทั้งสองนะครับให้การว่าขณะเกิดเหตุนะครับจำเลยที่สองเนี่ยไม่ได้เป็นลูกจ้างหรือเป็นตัวแทนของจำเลยที่หนึ่งเหตุเกิดขึ้นเพราะความประมาทของโจทก์หากโจทก์จะเสียหายเนี่ยก็ไม่เกิน ห้าพัน บาทฟ้องโจทก์เคลือบคลุมขอให้ยกฟ้องจำเลยเนี่ยมาต่อสู้คดีในลักษณะอย่างนี้นะครับจากการสืบพยานกันแล้วนะครับศาลชั้นต้นเนี่ยท่านพิพากษาให้จำเลยทั้งสองนะครับร่วมกันใช้ค่าเสียหายนะครับ สองหมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทพร้อมด้วยดอกเบี้ยนะครับในอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีนับตั้งแต่วันทำละเมิดนะครับจนกว่าจะชำระเสร็จแต่ดอกเบี้ยนะครับก่อนฟ้องเนี่ยต้องไม่เกิน หนึ่งพันหกสิบเอ็ด บาทคำขออื่นๆนอกจากนี้ให้ยกนะครับโอ้โจทก์นี่มายื่นฟ้องนะครับศาลเนี่ยท่านพิพากษาเลยนะครับท่านพิพากษาเลยให้จำเลยทั้งสองเนี่ยร่วมกันหรือแทนกันเนี่ยนะครับชดใช้เนี่ยความเสียหายให้กับโจทก์เลยนะครับคดีเนี่ยครับพอจำเลยเนี่ยถูกศาลชั้นต้นตัดสินมานะครับจำเลยเนี่ยไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับจำเลยทั้งสองเนี่ยนะครับยื่นอุทธรณ์ขึ้นมาคดีเนี่ยครับศาลอุทธรณ์เนี่ยนะครับท่านเนี่ยพิจารณาแล้วนะครับท่านเนี่ยพิพากษากลับให้ยกฟ้องเลยนะครับโอ้งานเข้าโจทก์เลยครับโจทก์เนี่ยแทนที่จะได้รับการชดใช้เงินนะครับศาลอุทธรณ์เนี่ยท่านพิจารณาแล้วเนี่ยพิพากษากลับเลยนะครับยกฟ้องโจทก์เลยโจทก์ไม่ได้สักบาทนะครับคดีเนี่ยครับโจทก์เนี่ยไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลอุทธรณ์นะครับโจทก์นี่ยื่นฎีกาขึ้นมาเลยนะครับศาลฎีกาเนี่ยท่านวินิจฉัยอย่างนี้นะครับข้อเท็จจริงเนี่ยฟังได้ว่าจำเลยที่สองนะครับขับรถบรรทุกไม้กระดานมีไม้กระดานนะครับที่บรรทุกมาดังกล่าวเนี่ยบางส่วนนะครับยื่นพ้นท้ายรถออกไปเนี่ยประมาณหนึ่งเมตรเศษนะครับขณะที่จำเลยที่สองนะครับจอดรถเนี่ยเพื่อที่กำลังจะรอเลี้ยวอยู่ตรงบริเวณเกาะกลางถนนอยู่นั้นนะครับโจทก์เนี่ยได้ขับรถยนต์เนี่ยไปชนถูกไม้กระดานที่ยื่นออกมาเป็นเหตุให้รถโจทก์เนี่ยเสียหายคดีนะครับมีข้อวินิจฉัยตามฎีกาโจทก์หลายประการด้วยกันสำหรับปัญหาตามฎีกาโจทก์ที่ว่าความเสียหายเนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากความประมาทของจำเลยที่สองหรือไม่นะครับได้จากคำเบิกความของโจทก์และจำเลยที่สองนะครับต้องตรงกันว่าเหตุเกิดนะครับประมาณ สิบแป ปดจุดสามศูนย์ นาฬิกานะครับและยังได้ความจากคำเบิกความของโจทก์อีกว่าขณะนั้นนะครับท้องฟ้าเนี่ยกำลังสลัวพระอาทิตย์นะครับใกล้ตกดินจึงฟังได้ว่าขณะเกิดเหตุนะครับยังไม่มืดนะครับเมื่อพิจารณาไม้กระดานที่ยื่นพ้นท้ายรถออกมาเนี่ยเป็นไปตามภาพถ่ายหมายจอห้าและจอหกนะครับปรากฏว่าไม้กระดานนะครับที่ยื่นออกไปดังกล่าวเนี่ยมีจำนวนมากแผ่นด้วยกันเมื่อฟังประกอบข้อเท็จจริงที่ฟังได้ว่าขณะเกิดเหตุนะครับยังไม่มืดย่อมสามารถมองเห็นไม้กระดานนะครับที่ยื่นพ้นท้ายรถออกไปดังกล่าวได้ชัดเจนในระยะไกลนะครับหากโจทก์เนี่ยขับรถมาเนี่ยด้วยความระมัดระวังตามสมควรแล้วนะครับย่อมต้องสังเกตเห็นและสามารถหลบหลีกไม่ให้ชนถูกไม้กระดานที่ยื่นออกมาดังกล่าวได้นะครับการที่โจทก์นะครับขับรถเนี่ยไปชนในพฤติการที่โจทก์เนี่ยมีโอกาสหลบหลีกไม่ให้ชนได้ดังเช่นว่านี้นะครับจึงฟังได้ว่าโจทก์นะครับขับรถเนี่ยโดยประมาทปราศจากความระมัดระวังแม้นจำเลยที่สองนะครับดูไฮไลท์ตรงนี้นะครับจะมิได้ติดสัญญาณไฟนะครับหรือผ้าสีแดงไว้ที่ปลายไม้กระดานดังที่โจทก์นำสืบนะครับโจทก์เนี่ยก็ได้ชื่อว่าเป็นฝ่ายประมาทมากกว่าจำเลยที่สองอยู่ดีนะครับโจทก์เนี่ยจึงไม่มีสิทธิ์ฟ้องเรียกค่าเสียหายที่บังเกิดขึ้นโดยไม่จำต้องวินิจฉัยปัญหาตามฎีกาของโจทก์ข้ออื่นต่อไปนะครับศาลฎีกานะครับท่านพิพากษายื่นนะครับโอ้โหโจทก์นี่หงายท้องเลยนะครับศาลฎีกานะครับให้เหตุผลเลยนะครับว่าตอนที่เกิดเหตุนะครับยังไม่มืดนะครับยังสามารถมองเห็นได้ทีนี้ครับโจทก์เนี่ยขับรถเนี่ยนะครับแทนที่โจทก์เนี่ยเห็นได้อยู่แล้วนะครับในระยะไกลเนี่ยถ้าโจทก์ใช้ความระมัดระวังนะครับโจทก์เนี่ยก็สามารถที่จะหลบหลีกนะครับไม่ให้ไปชนกับไม้กระดานเนี่ยที่ล้ำออกมาได้ความผิดเนี่ยนะครับเกิดจากโจทก์เลยนะครับคดีเนี่ยครับศาลฎีกาเนี่ยท่านวินิจฉัยและอธิบายมาได้ชัดเจนเลยนะครับให้ความเป็นธรรมเนี่ยด้วยกันทั้งสองฝ่ายเลยนะครับก็ถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สามศูนย์ศูนย์สองทับสองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับแล้วท่านเนี่ยไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรนะครับหรือในบางครั้งนะครับคู่กรณีเพิกเฉยนะครับคดีเนี่ยไม่มีความคืบหน้านะครับอยากให้ท่านเนี่ยในฐานะผู้เสียหายนะครับลองติดต่อสอบถามมากับทีมงานทนายอ้อนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็จะให้คำแนะนำนะครับเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้รู้ถึงสิทธิ์นะครับเราจะได้ไปเรียกร้องกับคู่กรณีสำหรับคนที่ขับรถไปชนเขานะครับแล้วท่านรู้ตัวว่าท่านเนี่ยเป็นฝ่ายประมาทนะครับท่านต้องรีบเข้าไปเยียวยาคนเจ็บเลยนะครับอยากเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่าย คนที่ถูกชนเองก็ดี ฝ่ายคนที่ขับรถไปชนเขาเองก็ดีนะครับ อยากให้ทั้งสองฝ่ายนะครับ ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆเนี่ยไปได้ด้วยเร็ววันนะครับ วันนี้ครับทางทีมงานทนายอ้อนะครับ ก็ได้นำเรื่องราวดีๆนะครับนำสาระดีๆเนี่ยมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง หากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชน คดีอุบัติเหตุ คดีประกันภัยนะครับ ทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือส่งหัวใจดวงเล็กๆกันนะครับ มาให้กับทีมงานของเรา วันนี้ครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขออนุญาตจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่สละเวลาดูรายการของเรานะครับ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ สวัสดีครับ